รีโวก็ Hilux Champ นี่ก็ Hilux Hilux กับ Hilux อยู่ด้วยกัน แล้วมันจะอยู่กันยังไง Champ จะส่งผลกระทบกับรีโวไหม แล้วรีโวจะมีที่ยืนตรงไหน นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับรถพาณิชย์ตัวถูกสุดของ Toyota รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณฟังว่าเจ้า Hilux Champ ตัวใหม่นี้ มันมีรุ่นย่อยแบบไหน มีเรื่องทางเทคนิคแบบไหน เดี๋ยวมาลองดูกันครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong อาจจะมาแบบแปลกๆหน่อยเพราะว่านี่ถ่ายในบ้านตัวเองเลยนะครับตรงห้องที่นั่งกินข้าวประจำก่อนอื่นก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับสำหรับบางท่านที่ติดตามช่องผมอยู่ตลอด ก็จะพบว่าช่วงหลังๆมานี้ช่วงครึ่งปีหลังมานี้เนี่ยไม่ค่อยมีคลิปออกเป็นเรื่องของอุบัติเหตุครับทำให้ผมต้องอยู่โรงพยาบาลไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ออกมาพักรักษาตัวอยู่อีกหลายเดือนเลย ไปออกทริปทดสอบขับไม่ได้เลยเดินออกนอกห้องยังไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามวันนี้ครับสารภาพว่าตอนแรกเนี่ยกะจะไปร่วมรีวิวเจ้า Toyota Hilux Champ ตัวใหม่ละ บังเอิญครับ วูบฮะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนยาที่เรากินไป มันก็เลยมีอาการแบบยืนไม่ค่อยอยู่ ซึ่งมันอันตรายกับเท้าที่เราเพิ่งผ่าไปไง เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตนะครับ และขออภัยด้วยที่ต้องเป็นคลิปเล่าถึงเจ้า Hilux Champ นี้ทำจากบ้านไป ถ้าท่านใดอยากดูคลิปรีวิวรถคันจริง แบบที่เขาพาไปรีวิวกันแบบสดๆแบบนั้นนะครับ ช่องเพื่อนๆเรานะฮะโคกี้พี Auto Life Thailand ช่อง Motoring X นะครับ ไปดูกันได้นะครับ ผมขอทำเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับ พูดถึง Hilux Champ เนี่ยนะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ Hilux Revo เนี่ยมันก็มีรุ่นตอนเดียวที่เป็น 5 ขอกับรุ่น 4 ขอช่วงสั้นขายอยู่ไม่ใช่หรือ แล้วไอ้เจ้า Hilux Champ ซึ่งเราเรียกว่า Champ แล้วกัน Champ กับ Revo ง่ายๆเนาะไอ้ Champ เนี่ยมันมาขายเนี่ย มันไม่กระทบกับ Revo เหรอวะโตโยต้าเขาอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่าแผนการตลาดของเขาเนี่ยเขามีการจัดตำแหน่ง ในเรื่องของการขายของรถ Revo กับ Champ เนี่ยแตกต่างกัน Revo เนี่ยมีรุ่น 2.4 ลิตรดีเซลก็จริง แต่ไม่มีรุ่นเบนซินแล้วนะครับในปัจจุบัน ในขณะที่เจ้า Champ เนี่ยจะมีเครื่องเบนซิน 2.0 และ 2.7 ลิตร แล้วก็มีเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรด้วย แต่ไม่มีเครื่อง 2.8 ลิตรแบบ Revo แล้วก็ไม่มีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เท่าที่สอบถามมาเนี่ย Toyota ไม่มีแผนจะทำ body แบบที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือจะวางเครื่อง 2.8 ลิตรไหม Toyota บอกว่าภายในช่วง 2-3 ปีนี้กับรุ่น Champ เนี่ยไม่มีแน่นอน ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อทำให้เจ้า Revo เนี่ยยังมีที่ยืนอยู่ คุณลักษณะของรถที่เซตมาเนี่ยแม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของเจ้า Hilux Champ นะครับจะมีความเหมือนกับ Revo มากผมเรียกได้ว่าประมาณสัก 80% เลยถ้าไม่นับเปลือกนอกนะเหมือนกัน 80% แต่รายละเอียดและจุดประสงค์การสร้างรถเพื่อมาใช้งานเนี่ยมีความต่างกันอยู่บ้างสำหรับเรื่องราคาเนี่ยณวันที่ผมทำคลิปนี้ Toyota ยังไม่เผยตัวเลขออกมาแต่ถ้าราคาออกเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมคลิกดูใน description ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเอาราคาของแต่ละรุ่นแปะเอาไว้ให้เพื่อความสะดวกของท่านนะครับผมนอกจากในเรื่องของขุมพลังที่จะมีความแตกต่างกันโดย Revo เนี่ยจะเป็นรถที่มีเครื่องที่มีพลังสูงกว่าให้เลือกและแชมป์เนี่ยจะเป็นรถที่เน้นในเรื่องการทำราคาให้ถูกถ้าคุณคิดว่า Revo ตัดอุปกรณ์จนเหี้ยนในรุ่นต่ำๆแล้วนะครับ ไปดูใน Hilux Champ ครับมันยังตัดได้อีกเพราะว่าในกรณีของ Hilux Champ เนี่ย Toyota บอกเลยว่าเขาต้องการทำรถให้ราคามันเอื้อมถึงง่ายง่ายยิ่งกว่า Revo ซะอีกเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เขามองว่ามันไม่จำเป็นต่อการใช้งานจริงๆเนี่ยเขาตัดออกหมดเลยครับหัวข้อแรกเรามาคุยก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีบางคนสงสัยว่าในกรณีที่เราเอา Hilux Revo ที่เป็นตัว 2.4 ลิตรตอนเดียว กับ Hilux Champ มาเทียบกันเอา 2.4 ลิตรกับ 2.4 ลิตรมาเทียบกันชนกันโป๊เชแบบนี้มันมีอะไรต่างกันบ้างแชมป์กับ Revo ใครใหญ่กว่าก็ต้องตอบว่าในภาพรวมนะเมื่อมองขนาดตัวรถโดยเฉพาะเรื่องของความยาว Revo เนี่ยจะยาวกว่าเพราะว่า Revo รุ่นปกตินะครับคือรุ่น 5 ขอเนี่ยจะมีความยาวตัวถัง 5,265 มิลลิเมตรซึ่งถ้าไปดูเจ้าแชมป์ที่เป็นรุ่นฐานล้อปกติเนี่ยเขาจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4,970 มิลลิเมตรเท่านั้นเองก็คือสั้นกว่ากันประมาณเกือบฟุตแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเอา Hilux Champ ที่เป็นรุ่นฐานล้อยาวนะครับเอามาเทียบกันเนี่ย Hilux Champ ฐานล้อยาวจะมีความยาวตัวถัง 5.3 เมตรนั่นก็คือเจ้ารุ่นฐานล้อยาวของแชมป์เนี่ยจะยาวกว่า Revo ตัว 5 ขอปกติอยู่นิดๆนะครับประมาณเท่านี้นะครับส่วนในเรื่องความกว้างตัวถังเนี่ย Revo กว้าง 1.8 เมตรแชมป์เนี่ยจะกว้าง 1.785 ก็ต่างกันไม่มากนะนิดเดียวความสูงแชมป์สูงกว่านิดหน่อยอย่างไรก็ตามถ้าเราไปเทียบกันในเรื่องของพื้นที่กระบะหลังตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แชมป์ตัวฐานล้อสั้นนั้นความยาวกระบะหลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2,312 มิลลิเมตร Revo ตัว 5 ขอปกตินั้นความยาวกระบะอยู่ที่ 2,315 มิลลิเมตรต่างกันแค่แบบหนึ่งอวัยวะมดแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นความยาวกระบะเนี่ย Revo ตัวปกติก็เท่า เวอร์ชั่นฐานล้อสั้นของแชมป์แล้ว และยิ่งถ้าเป็นไอตัวแชมป์ฐานล้อยาวเนี่ย ความยาวของกระบะท้ายยิ่งยาวไปอีกเป็น 2.65 เมตร คือยาวกว่าไอ้พวกนั้นอีกประมาณฟุตหนึ่งอ่ะ มันเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกได้พอสมควรเลย ฟุตหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ต้องบรรทุกทุกตารางนิ้วเนี่ยผมว่าถือว่าเยอะนะแต่ถ้าเป็นเรื่องความกว้างของกระบะเนี่ยรีโวแพ้ครับรีโวเนี่ยกระบะข้างในเนี่ยเขาจะกว้างประมาณ 1.58 เมตรเท่านั้นในขณะที่ถ้าเป็นเจ้าแชมป์เนี่ยเขาจะกว้าง 1.7 เมตรซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบในกรณีของเจ้าแชมป์เนี่ยเขาจะทำให้กระบะเปิดได้3ทางเพราะฉะนั้นกระบะเขาจะบางเฉียบเลยนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่กระบะของแชมป์นั้นกว้างกว่าแต่ถ้าถามถึงความลึกของกระบะอ่ะอันนี้จะกลับกันละรีโวเนี่ยกระบะท้ายจะลึกประมาณ 48 เซนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแชมป์เนี่ยจะลึกแค่ประมาณ 32.7 เซนติเมตรเท่านั้นเองก็คือประมาณฟุตกว่าเท่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ารถอย่างแชมป์เนี่ย มีแนวโน้มที่จะถูกนำไปใช้ในเรื่องของการบรรทุกการพาณิชย์ต้องดัดแปลงกระบะข้างหลังไปทำอย่างอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น กระบะท้ายเนี่ยเขาไม่ได้สนว่ามันจะมีรูปทรงแบบไหนขอให้ดัดแปลงง่ายก็พอสำหรับเรื่องของถังน้ำมันนะครับแชมป์จะมีขนาดเล็กกว่ารีโว่หน่อย แชมป์รุ่นปกติฐานล้อสั้นเนี่ยจะมีขนาดถังน้ำมัน 55 ลิตรส่วนรุ่นฐานล้อยาวเนี่ยจะได้ถังน้ำมัน 70 ลิตร แต่ถ้าคุณไปเทียบกับรีโว่รุ่นปกติของเขาที่เป็น 5 ขอตอนเดียวเนี่ย รีโว่รุ่นนั้นจะมี 80 ลิตรเพราะฉะนั้น ถังน้ำมันเนี่ยตรงนี้จะเสียเปรียบรีโว่หน่อย คนที่ชอบตีทางไกลแบบรวดเดียวไม่แวะพักเลยเนี่ยก็มีแนวโน้มว่ารีโวจะตอบโจทย์ได้มากกว่าแต่ คุณจะต้องขับไกลรวดเดียวขนาดนั้นเลยไม่แวะเติมน้ำมันเลยจริงๆเหรอนอกจากนี้จุดต่างทางด้านวิศวกรรมระหว่างแชมป์กับรีโวมีอะไรบ้างอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าเหมือนกัน 80% ในเรื่องของโครงสร้างแชสซีช่วงล่างและเครื่องยนต์กลไกแต่ก็มีจุดแตกต่างกันตามรูปแบบการใช้งานที่ Toyota เขาตั้งใจทำมาอย่างแรกนะครับโครงสร้างแชสซีหลักของรถเนี่ยเหมือนกันแต่จุดยึดแชสซีของแชมป์เนี่ยจะอยู่เตี้ยกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันง่ายต่อการดัดแปลงส่วนกระบะท้ายนะครับไปเป็นรถสำหรับขายอาหารเป็น food truck เป็นรถบรรทุกของเป็นรถอเนกประสงค์หลายๆอย่างซึ่งวิธีการติดตั้งจุดยึดแชสซีแบบใหม่ของแชมป์เนี่ยทำให้มันเอื้ออำนวยต่อการดัดแปลงได้ง่ายกว่า นอกจากนี้นะครับถ้าเราไปมุดดูช่วงล่างหลังเนี่ยถึงแม้ว่าแหนบหลังเนี่ยดูเผินๆแล้วก็เหมือนกับรีโวตอนเดียวอ่ะคือเป็นแหนบ 5 แผ่นนะไม่ใช่ 3 แผ่นแหนบ superflex ตัวนุ่มไม่ใช่นะเป็นแหนบ 5 แผ่นหน้าตาผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคล้ายกับของรีโวมากผมแยกไม่ออกนะครับแต่จุดที่แตกต่างกันก็คือวิธีการยึดโช้คครับของรีโวจะเป็นโช้คไขว้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะเอียงกันคนละทางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของแชมป์เนี่ย โช้คซ้ายโช้คขวาจะเอียงไปข้างหลังหลบไปข้างหลังเลยทั้งคู่ การติดตั้งโช้คในแบบนี้เนี่ยโตโยต้าเขาก็บอกว่ามันจะช่วยให้สามารถดัดแปลงส่วนกระบะท้าย เพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆหรือว่าดัดแปลงเพื่อใช้ทำรถพาณิชย์ในแบบต่างๆได้ง่ายขึ้นจุดประสงค์ของเขามีแค่นี้ส่วนช่วงล่างหน้าเนี่ยเกือบจะเหมือนของ Revo เลยจุดแตกต่างมาอยู่ที่ตรงนี้ครับแร็กพวงมาลัย แร็กพวงมาลัยของแชมป์เนี่ยได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อที่ให้สามารถ หักพวงมาลัยเลี้ยวเต็มที่แล้วได้วงเลี้ยวแคบลงกว่า Revo อีก เพราะว่า Revo รุ่นปกติเนี่ยรัศมีวงเลี้ยวเขาจะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร เกือบเกือบ 6 เมตร แต่ว่าถ้าเป็นแชมป์เนี่ยจะเหลือ 5.4 เมตร เท่านั้นเอง ถือว่าแคบลงพอสมควร เพราะอย่างที่บอกว่าในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่วิศวกรโตโยต้าเขาเน้นมากขึ้น นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างครับ เนื่องจากต้องการทำราคาแชมป์เนี่ยเขาก็จะใช้ล้อขนาด 14 นิ้วนะครับ เป็นยาง 195 ซีรีส์ 70 ล้อขอบ 14 ในขณะที่ถ้าเป็น Revo ตัวตอนเดียวเนี่ยเขาจะใช้ 205 ซีรีส์ 70 ขอบ 15 และไอการที่ต้องมาใช้ล้อเล็กลงนิ้วหนึ่งเนี่ยก็เดือดร้อนไปถึงระบบเบรกนะครับ ถูกต้องครับ เบรกหน้าก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ให้มีขนาดเล็กลง เท่าที่น้องตี้ซึ่งเป็นคนไปถ่ายภาพรถคันจริงมาให้ผมใช้ประกอบในคลิปนี้นะฮะ น้องตี้บอกว่าเบรกหน้าเนี่ยเล็กกว่าของ Revo ที่เป็นตอนเดียวแบบชัดเจน นะ อันนี้ในเรื่องการใช้งานจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าไปขึ้นเขาลงเขาประสิทธิภาพการเบรกเวลาวิ่งลงแล้วบรรทุกของหนักเนี่ย มันก็ไม่น่าจะสู้ Revo ตัว 2.4 ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็แน่นอนครับ ล้อเป็นแบบ 5 รู 114 เหมือน Revo ตัวเตี้ยก็เอาล้อ Revo ใส่ เอาเบรก Revo ใส่ เอาโช้ค Revo ใส่ผมว่าน่าจะได้นะ ของแต่งอะไรก็ตามที่มันใส่ Revo ได้ก็น่าจะใส่ Champ ได้ไม่น่าเป็นปัญหา เรื่องการปรับแต่งต่อเนี่ยผมว่า Toyota ใช้โครงสร้างใช้ช่วงล่างหลายส่วนแชร์กับ Revo เนี่ยคิดถูกแล้ว เพราะว่าไม่ต้องไปวิจัยอุปกรณ์แต่งใหม่ๆออกมาเลย เสียบปลั๊กใส่กันได้มีโอกาสมากเลย ส่วนในเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างรถเนี่ยผมก็ฝากน้องตี้ไปถามทาง Toyota มานะครับว่ามันแตกต่างกับทาง Revo ไหม เขาก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความแข็งแรงในการบรรทุกไม่แตกต่างครับ Revo 2.4 ดีเซลใส่ได้เท่าไหร่ Champ ใส่ได้เท่ากันใส่ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าบรรทุกน้ำหนักเกินก็ไปเคลียร์กับตำรวจเอาเองเพราะอันนี้ผมไม่รับรู้ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับ Hilux Champ เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ แล้วก็มีเกียร์ ทั้งธรรมดาและอัตโนมัติให้เลือก แต่ว่าวิธีการจับคู่เนี่ยอาจจะงงๆกันนิดหน่อยนะครับ ไม้เด็ดของแชมป์ที่บอกเลยว่า Toyota ดูจะเข้าใจคนในภาคขนส่งจริงๆ ก็คือ เขาเอาเครื่องเบนซิน 4 สูบกลับมาให้เลือกด้วย รีโว่อ่ะเคยมีนะเครื่องเบนซิน 2.7 ลิตร แล้วก็เลิกขายแชมป์มีทั้งเบนซินและดีเซล เอามาเริ่มที่เครื่องตัวเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ก็คือเครื่อง 1TRFE เป็นเครื่อง 2.0 ลิตร 139 แรงม้า แรงบิด 183 นิวตันเมตร มีระบบส่งกำลังแบบเดียวคือเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ เครื่องยนต์รุ่นนี้ดูแล้วก็คุ้นๆใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ มันยกมาจาก Toyota Innova เบนซินโฉมที่แล้วนั่นเอง ถัดมาอีกบล็อกหนึ่งเป็นเครื่องโตขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่อยากจะใช้เบนซิน อยากจะติดแก๊ส LPG แต่ก็อยากได้พลังสำรองเอาไว้ เครื่องยนต์ 2 TRFE ครับ เป็นเครื่อง 2.7 ลิตร 166 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 245 นิวตันเมตร เครื่องตัวนี้มาจากไหน ก็มาจาก Revo 2.7 เบนซินล็อตแรกๆ กับ Fortuner เบนซินนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เครื่อง 2.7 แล้วสับเกียร์เองมันๆเนี่ย เครื่อง 2.7 เบนซิน มีแต่เกียร์ออโต้ มีแต่เกียร์ออโต้
มีแต่เกียร์ออโต้
6 จังหวะเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเป็นเครื่องท็อปฮิตช่างจูน remap ชอบมากคือเครื่อง 2GD FTV เป็นเครื่อง 2.4 ลิตร ดีเซล หัวฉีด IR เทอร์โบเดี่ยว 150 แรงม้า แต่แรงบิดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระบบส่งกำลังที่เลือก เหมือน Revo ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะจะมีแรงบิด 343 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ จะปรับเป็น 400 นิวตันเมตรนะครับ ช่วงกำลังจะกว้างกว่า เกียร์ 5 สปีด ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็น่าจะมาจาก Revo รุ่น 4 ขอช่วงสั้นนั่นเองนะครับ ส่วนเกียร์ 6 จังหวะอันนี้เกียร์ของ Aisin ที่เห็นกันอยู่ใน Revo ทั่วไปอยู่แล้ว มีระบบ Sequential Shift บวกลบได้ ถึงแม้ว่าเครื่องดีเซลดูสเปคแล้วเหมือนกับเฮ้ยยกจาก Revo มาเลย แต่คุณผู้ชม มีเรื่องที่ผมจะต้องบอก จุดที่ว่าเนี่ยผมว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่มันเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ในการขายนะครับ เป็นเรื่อง requirement ของทางรัฐ ข้อมูลนี้เนี่ยผมได้รับมาจากพี่หนุ่มช่อง Motoring X นะครับ หรือ Manager Online นะครับ ในเดือนมกราคมปี 2024 เนี่ย ทางภาครัฐเราจะบังคับให้รถกระบะดีเซลเนี่ยเป็นยูโร 5 มีมาตรฐานยูโร 5 ซึ่งจากเดิมรถดีเซลในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นยูโร 4 กันอยู่ การที่เป็นยูโร 5 เนี่ยมาตรฐานหลายตัวเกี่ยวกับเรื่องมลภาวะเนี่ยมันจะมีความเข้มงวดมากขึ้น ก็ต้องมีการปรับให้เครื่องเนี่ยปล่อยมลภาวะน้อยลงด้วย วิธีที่ Toyota เลือกใช้กับ Hilux Champ ก็คือติดตั้ง Diesel Particulate Filter หรือ DPF นั่นเอง ใช่ครับ เครื่องดีเซลของแชมป์เนี่ยจะมีระบบ DPF ติดตั้งเพิ่มไป ซึ่งใน Revo 2.4 โมเดลปี 2023 จะยังไม่มี อันเนี้ยก็ต้องรอดูนะว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมเวลาใช้ไปยาวๆ ถ้าจะไปบอกว่ามันจุกจิกแน่นอน เฮ้ยผมก็พูดไม่ได้ว่ะ เพราะว่า รถยังไม่มีใครซื้อเลยตอนนี้ยังไม่มีใครเอาไปใช้เลยจะรู้ได้ไงว่ามันทนไม่ทนนะ ก็ต้องมาช่วยกันจับตาดูยาวๆว่าเป็นยังไง ที่แน่ๆ บรรดาช่างจูนทั้งหลายช่างรับ remap ทั้งหลายผมว่าหวานแน่นอนตอนนี้ remap ปิด DPF กันแน่นอนนะครับ ก็ทำได้นะ ถ้ากลัวว่า DPF จะทำให้เครื่องโทรมเร็ว ผมว่าก็ทำได้แหละ แต่ว่า ไปถอด cat ไปถอดอะไรให้ไอเสียมันเหม็นเงี้ยผมว่าอย่าเลยนะรีโว่ผมอ่ะผมจูนเครื่องผมทำอะไรไป แต่ว่าผมไม่ถอด cat ผมไม่ถอด EGR นะครับขอเช็คของได้ทุกเมื่อนะครับว่าผมไม่ถอด เพราะว่าเราก็อยากจะช่วยเรื่องสภาพแวดล้อมในส่วนเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ในเรื่องของ DPF เนี้ยขอต่อยหน่อยละกัน เนื่องจากว่าระบบ DPF เนี่ยมันจะกรองมลพิษดีเซลกรองไปเรื่อยใช่ไหมแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มตัน พอตันปุ๊บเนี่ยกล่อง ECU มันก็จะ สั่งเร่งฉีดน้ำมันเพิ่มเพื่อเอาความร้อนเนี่ยไปเผาสลายไอ้เขม่าที่มันตันอยู่ซะในกรณีที่คนใช้รถที่ตีนหนักหน่อยอะขยันซัดหน่อยๆไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่กรอง DPF เนี่ยมันมักจะเคลียร์อยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนไงมันได้ซัดประจำไง แต่กับรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ ในแบบที่ไม่ได้บรรทุกหนักครับแล้วก็ขับช้าๆไม่ค่อยใช้รอบเนี่ย สักพักเขม่ามันก็จะตันโดยเฉพาะพวกที่วิ่งใช้ในเมืองรถแล้วรถติดเยอะๆเนี่ยมีสิทธิ์เขม่าตันก่อนเลย ระบบของ Hilux Champ เนี่ยก็จะมีการเผาเขม่าอัตโนมัตินะครับ คล้ายๆกับพวก Mazda CX-5 Mazda Diesel ทั้งหลายเนี่ยแหละแต่ Toyota เขาทำปุ่มแยกมาให้ในกรณีที่ไอ้ฟิลเตอร์ตัวนี้มันตันจริงๆแล้วมันต้องการเผาจริงๆเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นข้อความให้ที่หน้าปัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าข้อความจะเขียนว่าไงเหมือนกันแต่น่าจะเป็นสักอย่างเกี่ยวกับ DPF แล้วก็กระพริบ ถ้าคุณเจอแบบนี้ปุ๊บไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปเข้าศูนย์ครับหาที่จอดรถที่ที่ควันมันจะไม่ไปรบกวนใครเสียงมันจะไม่ไปรบกวนใครนะ เสร็จแล้วจอดรถเดินเครื่องไว้แล้วกดปุ่มที่แถวเข่าขวามันจะมีปุ่มสำหรับกดสั่งให้รถเผาเขม่ากดปุ่มนี้ครับแล้วเดี๋ยวเครื่องยนต์มันก็จัดการเผาไล่เขม่าของมันเองมันจะดูยุ่งยากเนาะแต่ก็ช่วยไม่ได้อะถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังอยากเหลืออากาศให้ลูกหลานหายใจก็ต้องทำอะไม่ได้โลกสวยนะสวยไม่สวยไม่รู้แต่ตัวผมเองถ้าเป็นผมผมก็ทำเรื่องของขุมพลังจบไปแล้วทีนี้มาดูรุ่นย่อยต่างๆว่ามีอะไรบ้าง เท่าที่ผมทราบมานะครับแชมป์รุ่นใหม่เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด8รุ่นย่อยวิธีการจำง่ายๆว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะมีดังนี้นะครับ ข้อแรก ถ้าคุณอยากได้รถเครื่อง 2.7 ลิตรคุณจะมีแต่เกียร์ออโต้เท่านั้นข้อต่อมาถ้าคุณอยากได้รุ่นฐานล้อยาวนะครับมันจะมีแต่ดีเซลเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติเท่านั้นไม่มีเครื่องเบนซินให้เลือกข้อ 3 ถ้าคุณอยากได้รถแบบที่สเปคสูงมีของขึ้นมาหน่อยนึงนะครับคราวนี้คุณก็จะมีให้เลือกแต่รถดีเซลเกียร์อัตโนมัติและรถเบนซิน 2.7 เกียร์อัตโนมัติเท่านั้นอันที่จริงอุปกรณ์ในภาพรวมของแชมป์เนี่ยสามารถพูดได้นะเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบควบคุมการทรงตัว Adaptive Cruise Control Toyota Safety Sense ที่พูดไปทุกอย่างมานี่ <laughs> ไม่มี นะครับแต่ก็ว่าเขาไม่ได้นี่บอกเขาทำรถมาให้ใช้งานนะสิ่งที่คุณได้ก็คือถุงลมนิรภัยถึงแม้ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยแค่คู่หน้านะไม่มีถุงลมเข่าแบบรีโวมีแต่ก็อ่ะ2ใบก็2ใบอ่ะเบรก ABS และ EBD มีให้ทุกรุ่นย่อยอันนี้โอเคนะครับมันไม่มีเครื่องเสียง นะครับ มีลำโพงมาให้แค่2ตัวซึ่งก็แค่นั้นมันได้แค่นั้นจริงๆคุณต้องเอาไปใส่เอาเองหรือว่าขอแถมจากเซลล์หรือว่าจะติดตั้งเป็น Toyota Accessory เพิ่มก็ว่าได้เขามีชุดเครื่องเสียงแบบมี Apple CarPlay Android Auto ให้เลือกใส่ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกข้อต่อมาหน้าปัดเหมือนกันทุกตัวก็คือเอาหน้าปัดของ Revo ตัวล่างสุดออกมาแล้วก็เอาไม้วัดรอบออกเอาไม้วัดรอบออก
เอาบ้านวัดรอบออก
ไม่มีมาตรวัดรอบอันนี้รู้สึก มันคือเข้าใจอะว่ารถใช้งานนะถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้จะไม่มีมาตรวัดรอบอันนี้ก็โอเคแต่ว่าถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันควรจะมีมาตรวัดรอบมาให้หน่อยปะวะคือถึงอาจจะบอกว่าคุณไปใส่เสียบจอ OBD ไปเสียบเพิ่มเอาเองก็ได้แต่ว่าคือมันแค่มาตรวัดรอบอะในรุ่นเกียร์ธรรมดามาตรวัดรอบใส่มาให้หน่อยได้ไหมนะ please ขอร้อง <laughs> ข้อต่อมาสำหรับสิ่งที่เหมือนกันในแชมป์ทุกตัวก็คือเรื่องของเบาะถ้าคุณซื้อรถเกียร์ธรรมดานะครับเบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยมันจะปรับเอนไม่ได้ปรับเลื่อนไม่ได้แต่ถ้ารถเกียร์อัตโนมัติไม่ว่าเบนซินหรือดีเซล จะได้เบาะแยกแล้วก็ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะสามารถปรับเอนได้เข้าใจนะจ๊ะน้องๆน้องๆดูในโฆษณาเห็นก็บอกเบาะปรับเอนได้อันนั้นเฉพาะเกียร์ออโต้นะลูกคืออุปกรณ์มันจะไปเกินหน้ารีโว่มันก็คงไม่ได้รีโว่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วทุกตัวมันมีอุปกรณ์คล้ายๆกันในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไล่ทีละตัวว่าอะไรมันมีอุปกรณ์ยังไงเริ่มต้นกันที่2รุ่นที่ถูกที่สุดเลยก็คือรุ่นฐานล้อสั้น เครื่องเบนซินนะครับ 2.0 ลิตรเกียร์ธรรมดาและ 2.7 เกียร์อัตโนมัติ ตัวฐานล้อสั้นตัวถูกสุดนี้ กระจกนะครับเป็นแบบมือหมุนนะครับโยโชโยโชโยโชเป็นไงคลาสสิกนะไม่ต้องห่วงเรื่องมอเตอร์กระจกไฟฟ้าเสียด้วย แต่กระจกมองข้างเนี่ยเป็นปรับมือนะ ต้องโยโชโยโชโยโชไปแล้วก็ยื่นมือออกไปปรับเอาก็ทำใจหน่อยมันเป็นรุ่นถูกนะครับ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นฐานล้อยาวนะครับฐานล้อยาวหัวกระสือเกียร์ธรรมดาฐานล้อยาวมีกระบะ เป็นเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัติรวมทั้งหมดก็จะมีฐานล้อยาว3ตัวฐานล้อยาวเนี่ยจะมีแต่เครื่องดีเซลเท่านั้นนะครับผมในรุ่นฐานล้อยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสั่งรถที่เป็นเกียร์ออโต้สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาก็คือกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็น่าจะได้กระจกไฟฟ้ามาด้วยนะครับตามที่เขียนในสเปคนะเขาบอกว่าเป็น one touch ขาลง แต่ไม่ได้เขียนถึงขาขึ้นตอนขึ้นอาจจะต้องวักค้างเอาไว้ก็ได้นะแล้วก็ไล่ขึ้นมา รุ่นสูงๆตัวบนๆเลยนะครับจะมี 2.7 เบนซินเกียร์ออโต้หัวกระสือ 2.4 ดีเซลเกียร์ออโต้หัวกระสือและ 2.4 ดีเซลเกียร์อัตโนมัติที่เขาเรียกว่ารุ่น Attractive Package พวกรุ่นบนๆเนี่ยสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเขาจะได้ไฟหน้าแบบ LED projector นะโอ้ย ไฟหน้า LED เนี่ย Revo ตัวตอนเดียวยังไม่มีให้เลยนะซึ่งไฟหน้าตัวนี้ผมเห็นแล้วเฮ้ยเท่โดนมาแปลงใส่รุ่นล่างๆแน่นอนชัวร์ปูนเลยเพราะว่าพอเปลี่ยนเป็นไฟแบบ LED ปุ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ผมชอบมากเลย ม่านแม่งโคตรเท่เลยจริงๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยภายในเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยแถบสีส้มๆตามจุดต่างๆภายในเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็ในรุ่นสูงๆเนี่ยกระบะท้ายเนี่ยมันจะมีชุดตกแต่งเพิ่มเติมมาด้วยมันจะไม่เหมือนตัวฐานล้อสั้นตัวปกติตัวล่างๆนะครับผมแล้วก็ตบท้ายด้วยชุดโลโก้สีเงินที่เป็นโทนแตกต่างกับรุ่นอื่นๆรวมถึงสีขาว ไอ้สีขาวของรุ่นบนๆเนี่ยก็จะเป็นขาวคนละโทนกับขาวตัวล่างนะครับส่วนภายในนั้นดูในภาพรวมนะครับภายในของรถเนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่เป็นรถที่ต้องคุมงบคุมต้นทุนเพื่อทำราคาให้ถูกกว่า Revo ตัวล่างสุดอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลายตัวมันเลยโดนตัดออกไป อย่าง Revo เนี่ยมันจะมีที่วางแก้วตรงช่องแอร์ด้านขวากับด้านซ้ายที่ผมชอบมากเลย ของตัวเนี้ย ที่วางแก้วโดนตัดออก ถ้าคุณอยากได้คุณต้องซื้อเป็น Toyota Accessory เขาจะมีให้นะ เป็นที่วางแก้วแบบเสียบเข้าไปตรงหน้าช่องแอร์ ซึ่งดีไซน์เก๋ใช้ได้แหละ ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ยก็เป็นแอร์ลูกบิดแบบธรรมดา ต่างกันกับของ Revo ก็คือของ Revo เนี่ยมันจะยังมีลูกบิดสำหรับควบคุมทิศทางการเป่าลม แต่ของ Hilux Champ เนี่ยจะเป็นแอร์แบบเป่าผ่านช่องข้างหน้าอย่างเดียวเลย คือมันจะไม่มีปรับทิศทางการเป่าลมเป่าเท้าอะไรแบบนี้ไม่มีก็ตัดออกไป เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าต้องทำราคาให้มันถูกกว่า Revo มันก็ต้องตัดอุปกรณ์ไปเนาะ พวกช่องเชิงสำหรับเก็บต่างๆเนี่ยอย่างลิ้นชักหน้าเก๊ะบนเนี่ยอย่างของ Revo เนี่ยรุ่นของผมจะมีแบบเป่าระบบเป่าเย็นให้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นช่องเปิดโบโล่งๆ แม้แต่แผงบังแดดนะครับ แผงบังแดดไม่มีกระจกนะ และตัวแผงเนี่ยก็มีมาให้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น ฝั่งคนนั่งไม่มีแผงบังแดด คืออุปกรณ์เนี่ยบางทีผมก็ว่า เข้าใจว่าต้องการทำรถมาใช้งานนะ ในรุ่นล่างๆเนี่ยจะตัดอุปกรณ์เหล่านี้ไปก็ไม่แปลก แต่ว่ารุ่นท็อปเนี่ยผมมองว่า ของเขิงต่างๆ ควรจะเติมให้มันสวยกว่านี้หน่อย แต่ว่าโตโยต้าเขาก็คิดเผื่อไว้แล้วล่ะว่าถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ให้มันดู ล้ำหน้าไปกับ Revo ตัวล่างๆไปอีกเนี่ย คุณก็สามารถสั่งของจาก Toyota Accessory เติมเข้าไปได้ ส่วนคนที่ไม่ได้สนเรื่องอุปกรณ์ ก็จ่ายถูกๆไป อันนี้ก็เป็นวิธีคิดของ Toyota เขาซึ่งผมก็พูดไม่ได้หรอกว่าเขาผิดนะ แต่ว่าขอที่เหอะไอ้วัดรอบเนี่ยผมว่า ให้มาหน่อยก็ดีนะครับ ครับและนี่ก็คือเรื่องราวและข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีของ Hilux Champ นะครับ อย่าลืมนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่พูดเรื่องของราคาเลย แต่ถ้าได้ราคามาเนี่ยผมจะแปะเอาไว้ให้ใน description ของคลิปนี้นะครับ ลองคลิกดูได้นะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า Hilux Champ นะ ควรจะมีราคาห่างจาก Revo ในภาพรวมนะห่างจาก Revo ประมาณ 50,000 บาท หรือต้องห่างมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า Revo มาขายแถวแถว600,000 บาท แล้วแชมป์มาขายแถวแถว580,000แบบนั้นผมมองว่า ก็เอา Revo ดีกว่า ถึงแม้ Revo จะเก่าแต่เป็นเทคโนโลยีที่ชัวร์แล้ว เป็นรถที่ขายมานานจนทุกคนรู้จักกันหมดแล้ว ซ่อมบำรุงอะไรต่างๆ มันง่าย ประสิทธิภาพของรถในภาพรวมมันไม่ได้เป็นรองอยู่แล้ว ยกเว้นในเรื่องของการดัดแปลงกระบะท้ายกับขนาดของกระบะท้าย ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ Hilux Champ เหนือกว่า ผมมองว่าอย่างนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าตัวท็อปสุดของเจ้าแชมป์เนี่ย ไปจบที่แถวๆประมาณสัก 520,000อ่ะ520,000หรือ 530,000ได้ โอกาสในการขายผมว่าดี ขายดีแน่นอน การมาของแชมป์เนี่ยอาจจะทำให้ ได้ segment รถกระบะที่ราคาถูกลงนะ ไปกินตลาดไอ้ Suzuki Carry ได้อีก โดยที่ Hilux Revo ก็ไม่ต้อง dump ราคาลงมาให้เสียขวัญและกำลังใจของลูกค้าเก่า ก็เป็นวิธีคิดที่ฉลาดดี มันฉลาดตรงที่นอกจากเปลือกข้างนอกรถที่มันดูใหม่กับกระบะท้ายที่มันดัดแปลงได้หลากหลายแล้วเนี่ย เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างมันคือเทคโนโลยีที่ test มาแล้วใช้มาแล้วใน Revo นานแล้วมันไม่มีปัญหา ยกเว้นเรื่องเดียวคือระบบ DPF ที่เราจะต้องดูกันต่อไปว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ ผมว่าการเคลื่อนไหวของ Toyota ครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูก ที่เขาทำรถแบบนี้ออกมา เพราะถึงแม้ว่าในภาพของรถใช้งานส่วนบุคคล คนจะให้ความสนใจกับรถ EV ยอดขายรถ EV ดีขึ้นมากเลย แต่ในด้านภาคธุรกิจขนส่ง ในด้านคนที่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ ในด้านของคนที่ต้องใช้งานไม่มีเวลาไปชาร์จ ไม่มีเงินที่จะมาพอ support ในเรื่องของการซ่อมบำรุงในระยะยาวเวลารถวิ่งไปไกลหลายแสนโล เขาต้องการค่าซ่อมบำรุงที่ถูกต้องการรถที่ไว้ใจได้ ในราคาที่ถูกที่สุด ซื้อง่ายที่สุดโตโยต้าเนี่ยเขาเข้าใจลูกค้าของเขาเลยว่า บางครั้งการซื้อรถไปแล้วต้องไปเติมแต่งไปทำนู่นทำนี่เพิ่มเองเนี่ย บางทีมันก็ต้องควักกระตังจ่ายตรงนั้น แล้วมันยุ่งยากในเรื่องของการชำระเงินครับโตโยต้าเขาก็จะมีทางเลือกให้คุณไปสอบถามที่ศูนย์ได้เลยว่าเฮ้ยผมซื้อ Hilux Champ แล้วผมจะดัดแปลงรถสำหรับการใช้งานรูปแบบต่างๆเนี่ยเขามีโปรแกรมที่คุณสามารถสั่งให้ทางศูนย์ทำเป็นรถดัดแปลงเสร็จสรรพมาสำหรับกิจการ บางแบบนะบางแบบเนี่ยสามารถสั่งให้ทำออกมาได้เลย แล้วก็เอาค่าดัดแปลงเนี่ยไปรวมกับตัวรถ แล้วก็จัดเป็นยอด ผ่อนรวมเป็นก้อนเดียวได้ ซึ่งมันทำให้เรื่องการชำระเงินเรื่องการหาเงินเวียนมาจ่ายค่ารถของคุณเนี่ย มันง่ายขึ้นมาก การขายรถให้ได้ดี ไม่ใช่ทำรถให้ดีอย่างเดียวครับ มันต้องเรื่องของการขายด้วย มันต้องเป็นกลวิธีในการทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมว่า Toyota เนี่ยถึงแม้เขาจะไดโนเสาร์มากในเรื่องของการทำรถ EV อะแต่ในด้านการทำรถใช้งานกับรถทำมาหากินเนี่ย ผมว่ายังมีเวทีใหญ่ ๆสำหรับเขาอยู่ ผมสรุปไว้ให้อย่างนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเสียเวลารับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ แล้วแต่ศรัทธาท่าน ถ้าผมทำคลิปมาไม่ดี ไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์ หรือว่ากด dislike เลยก็ได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เป็น feedback ของทางท่านนะครับผมอีกไม่นานเนี่ยผมจะพยายามกลับไปทำคลิปรีวิวในแบบที่เคยทำนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อาจจะทำคลิปนั่งคุยแบบนี้ มาให้ท่านดูเป็นระยะระยะ ถ้าท่านชอบ ท่านสามารถกดดูได้ ถ้าท่านไม่ชอบไม่เป็นไร ดูเฉพาะสิ่งที่ท่านอยากดูครับ เป้าหมายของผมก็คือ ให้ความรู้ให้ความสุขในการดูกับพวกท่าน โดยไม่บังคับกันนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ